สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับโลกตัวหนังสือกันอีกแล้วนะคะ
อะอะอะช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัดและไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
บทที่ 134 แค่บังเอิญ เมื่อเทียบกับจุดจอดพักที่เงียบสงบแห่งนี้ บ้านตระกูลเซี่ยกลับมีเสียงเอะอะโวยวาย บรรยากาศด้านในโกลาหลอย่างมาก ตอนที่ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งถูกเชิญเข้าไปในห้อง ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่รออยู่ด้านในกำลังร้องไห้อย่างหนักจนยืนแทบไม่ไหว
ท่านหมออันเซียว รีบมาดูอาการลูกข้าด้วยเถิด ทำไมเฮ่าเอ๋อถึงนอนนิ่งไม่รู้สึกตัวแล้ว
เจ้าเกอรีบก้าวเข้าไปหาผู้มาใหม่แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ยามดึกดื่น กลับถูกปลุก อารมณ์ของท่านหมอจึงไม่ดีเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาเคยตรวจเด็กคนนี้มาก่อนแล้ว เด็กเพียงคลื่นไส้ อาเจียน และท้องเสียเท่านั้น
เฮ้ย พอป่วยทีก็ตกใจราวกับเกิดภูเขาถล่ม การรักษาอาการเจ็บป่วยต้องใจเย็น คุณชายน้อยร่างกายอ่อนแอ ค่อยๆกินยาแล้วดูแลให้ดี
ท่านหมออันเสี่ยวกล่าวเสียงเนิบช้า สีหน้าเรียบนิ่ง ท่าทางมั่นคงดุจขุนเขา ในฐานะท่านหมอฝีมือดี ไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ที่มั่นใจในตัวเอง จึงจะเป็นการปลอบขวัญที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วย
ขอรับ
เจ้าเกอพยักหน้าตอบรับ แล้วสั่งให้บ่าวรับใช้ออกไป จากนั้นก็เชิญท่านหมอให้นั่งลง ท่านหมออันเสี่ยวนั่งลงพลางยื่นมือไปดึงมือเด็กทารกออกมาอย่างไม่ใส่ใจนัก ชั่วพริบตาที่เห็นปลายนิ้วมือเด็ก สีหน้าก็เปลี่ยนไปมาก
ได้อย่างไร
เขาร้องเสียงหลง ผุดลุกขึ้นยืนอย่างฉับพลัน เสียงร้องนี้สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ราวกับมีฟ้าผ่าลงมาในห้อง
ท่านหมอ
ภรรยาของเจ้าเกอร้องตะโกนอย่างตกใจ แข้งขาอ่อนยวบลงไปนั่งอยู่บนพื้น
นานี่ มันหมายความว่า อาการป่วยของเฮ่าเอ๋อร้ายแรงจริงๆหรือ
ฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยที่ถูกบ่าวรับใช้ประคองพาเดินเข้ามาก็ตกใจเช่นกัน นางหอบหายใจพลางนั่งลง การเลี้ยงลูกนั้นไม่ง่ายเลย นางมีลูก3คน แต่มีชีวิตรอดแค่2คน มาถึงตอนนี้กลับเหลือเพียงคนเดียว พอถึงรุ่นหลานคนโตก็ล่าช้าไม่มีลูกสักที กว่าจะได้บุตรคนนี้มาก็ยากเย็น เด็กน้อยยังอายุไม่ถึง100วันหรือว่าจะต้องตายตั้งแต่เยาว์วัยอย่างนั้นหรือ ท่านหมออันเสี่ยวจุดตะเกียงบนโต๊ะถึง3ดวง จากนั้นก็พิจารณามือเด็กใกล้ๆ จนใบหน้าแทบจะแนบชิดติดกับมือเด็กอยู่แล้ว คนที่อยู่ด้านข้างมองเห็นเม็ดเหงื่อที่อยู่บนจมูกของเขาอย่างชัดเจน ยามนี้มีคนเต็มห้อง แต่กลับไม่มีใครพูดออกมาสักคำ แม้แต่ป้าสะใภ้ใหญ่กับลูกสะใภ้ที่กำลังร้องไห้ยังใช้ผ้าปิดปากเอาไว้ เพราะเกรงว่าจะเป็นการรบกวนการตรวจรักษาของท่านหมอ
แค่คนคนหนึ่งท้องเสีย ทำไมถึงวุ่นวายเพียงนี้
พอได้ยินฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยพูดเช่นนี้ ท่านหมออันเสี่ยวจึงหันหน้ามา
เรียนฮูหยินผู้เฒ่า นี่ไม่ใช่อาการท้องเสียขอรับ
เขากล่าวขึ้นด้วยสีหน้ากลัดกลุ้ม ฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยลุกขึ้นยืนทันที
ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไร ท่านบอกเพียงว่ารักษาอย่างไรเถอะ
นางเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ในใจเหมือนจะคาดเดาบางอย่างได้แล้ว ท่านหมออันเสี่ยวถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วอธิบายให้กับทุกคน
เด็กคนนี้ ตับไม่กักเก็บเลือด เป็นอาการของโรคไข้ชัก โรคนี้เริ่มจากตับ จากนั้นพิษร้อนก็ไหลเข้าเส้นลมปราณและกระแสเลือด ส่งผลกับชี่ในร่างกาย พอชี่ติดขัด ก็ทำให้เกิดเสมหะ และเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก จากนั้นก็ชัก และหมดสติ นั่นเป็นอาการของโรคไข้ชัก
คำพูดที่ร่ายยาวทั้งหมดนี้ทำให้ทุกคนในห้องถึงกับมึนตึบ ฟังไม่เข้าใจเลยสักประโยคเดียว
ท่านหมอ ในเมื่อทราบอาการป่วยแล้ว ถ้างั้นก็รีบรักษาเถอะ
ป้าสะใภ้ใหญ่เอ่ยตัดบทอย่างรวดเร็ว ท่านหมออันเสี่ยวส่ายหน้าไปมา
เรื่องนี้ โปรดให้อภัยข้าด้วย ข้าไร้ความสามารถแล้ว
เขาเอ่ยเสียงเนิบช้า
โรคนี้ไม่มียารักษา
คำพูดนี้ทำให้บรรยากาศในห้องเดือดพล่านขึ้นมาทันใด ทั้งเสียงร้องไห้ เสียงร้องโวยวายดังขึ้นในชั่วพริบตา ฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยหมดแรงล้มลงไปนั่งบนเก้าอี้ดังเดิม ก่อนจะร้องถามเสียงแหลม
ท่านพ่อของเจ้ากลับมาเมื่อไร
หมออันเสี่ยวถอนหายใจอีกครั้ง
ความจริงแล้วถึงท่านพ่อจะกลับมา โรคนี้ก็
เขาพูดได้ครึ่งเดียวก็ส่ายหน้า ทว่าความเคยชินกับการปลอบใจคนในครอบครัวผู้ป่วย ทำให้ท่านหมอพยายามทำตัวมีชีวิตชีวาพร้อมกับกล่าวต่อ
บางทีพรุ่งนี้ตอนเย็นก็ถึงบ้านแล้ว ถ้ายังสามารถยื้ออาการเด็กได้ถึงตอนนั้น
เขาพูดเพียงเท่านี้ก็โค้งตัวคำนับก่อนจะถอยออกไป คนที่อยู่เต็มห้องพากันร้องไห้โฮ ทว่าภรรยาของเจ้าเกอกลับหยุดร้องไห้ไปแล้ว นางได้แต่นั่งเหม่อลอยอยู่บนพื้น แม้จะถูกบ่าวรับใช้เขย่าตัวมากเท่าไรก็ยังคงไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบกลับมา
ฮูหยินเจ้าคะ ฮูหยิน ท่านร้องไห้ออกมาเถอะ ร้องออกมา อย่าทำแบบนี้เลยเจ้าค่ะ
บรรดาบ่าวเห็นท่าทางเจ้านายต่างก็ร้องไห้อย่างเป็นห่วง
นี่ไม่ใช่อาการท้องเสีย นี่ไม่ใช่อาการท้องเสีย
ภรรยาของเจ้าเกอพึมพำประโยคนี้ซ้ำไปซ้ำมา บ่าวรับใช้หญิงทั้งหลายคิดว่าเจ้านายเสียใจมาก จนสมองเลอะเลือนไปหมดแล้ว จึงพากันเช็ดน้ำตาที่ไหลลงมาไม่ขาดสาย
นี่ไม่ใช่อาการท้องเสีย นางบอกแล้ว ในตอนนั้นนางบอกแล้ว นางรู้
จู่ๆภรรยาเจ้าเกอก็เอ่ยเสียงดังลั่น พร้อมกับลุกพรวดพราดขึ้นมา ยิ่งประโยคหลังยิ่งดังจนกลบเสียงร้องไห้ของคนในห้อง ทุกคนจึงหันมาจับจ้องอยู่ที่นางเป็นตาเดียว ทันใดนั้น ภรรยาของเจ้าเกอก็พุ่งตัวออกไปนอกประตูด้วยท่าทางร้อนรน บ่าวรับใช้หญิงรีบวิ่งไปจับตัวนางเอาไว้
ปล่อยข้า รีบไปเชิญนางเร็วเข้า รีบไปเชิญนางมาช่วยเฮาเอ๋อเร็วเข้า เร็ว
ภรรยาของเจ้าเกอพยายามดิ้นรนพร้อมกับร้องตะโกนด้วยน้ำเสียงแหบแห้งเหมือนกับคนบ้าคลั่ง จนกระทั่งทำเล็บหลุดไปสองเล็บยังไม่รู้สึกตัว
รีบขวางนางเอาไว้
ป้าสะใภ้ใหญ่รีบสั่งการทั้งที่น้ำตาไหลพราก
นี่มันเรื่องบ้าอะไร
ภรรยาของเจ้าเกอถูกคนรั้งตัวไว้จนไม่สามารถออกไปจากประตู นางจึงโผไปหาคนเป็นสามี
ท่านพี่ ท่านรีบไปเชิญเสี่ยวโหเย่กับฮูหยินน้อยเร็วเข้า ฮูหยินน้อยสามารถรักษาได้แน่นอนเจ้าค่ะ
นางเอ่ยเสียงสะอื้น ร่ำไห้ไม่หยุด คว้ามือสามีมากุมไว้แน่น
เจ้าว่าอะไรนะ
เจ้าเกอถามด้วยท่าทางงุนงง เหมือนคนตามเหตุการณ์ไม่ทัน
ท่านพี่จำได้ไหม วันนี้ตอนที่ฮูหยินน้อยกำลังจะกลับ นางดูเฮ่าเอ๋อแล้วบอกว่าอาการของเขาไม่เหมือนคนท้องเสีย ถ้าอย่างไรให้พวกเราระวังด้วย
ภรรยาของเจ้าเกอกล่าวอย่างร้อนรน พอนึกถึงคำเตือนน้ำตาคนเป็นแม่ก็ไหลพรั่งพรูปานน้ำตก เป็นนางเอง เป็นนางที่ทำร้ายลูก ถ้ายอมให้ฮูหยินน้อยดูในตอนนั้น เมื่อได้ยินคำพูดนาง ทุกคนในห้องก็นึกขึ้นได้ สีหน้าพลันสดใสขึ้นมาทันที
บางทีอาจเป็นเพราะนางพูดโพร่งออกมาโดยไม่ทันคิด แล้วบังเอิญประจวบเหมาะ
ป้าสะใภ้ใหญ่เอ่ยอย่างลังเล
เจ้าหมายถึงใคร
ฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยถามเสียงดัง
ท่านย่า
ภรรยาของเจ้าเกอวิ่งเข้ามาหาด้วยท่าทางซวนเซ ก่อนจะล้มอยู่ตรงหน้าฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ย นางเงยหน้าขึ้นแล้วเอ่ยอ้อนวอน น้ำตาไหลอาบสองแก้ม
ท่านรีบให้คนไปเชิญฮูหยินน้อยกลับมาเถอะเจ้าค่ะ นางสามารถรักษาได้แน่ เสี่ยวโหเย่บอกแล้วไม่ใช่หรือว่านางเป็นหมอเทวดา
ฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยได้ยินก็กำไม้เท้าในมือแน่น ก่อนจะใช้ไม้เท้ากระแทกพื้นแรงๆหนึ่งครั้ง
ผู้หญิงคนนี้ก่อเรื่องวุ่นวายไปทั่ว นางพูดแค่นี้เจ้าก็เชื่อ นางเป็นหมอเทวดาอะไรกัน ถ้านางเป็นหมอเทวดาจริง ข้าก็กลายเป็นเทพเซียนแล้ว แต่เสี่ยวโหเย่ไม่เคยพูดโกหก ท่านย่า ท่านไม่รู้นิสัยเสี่ยวโหเย่อย่างนั้นหรือ
ภรรยาของเจ้าเกอกอดหัวเข่าของฮูหยินผู้เฒ่าเอาไว้ แล้วเอ่ยเสียงหนัก
ท่านย่า เสี่ยวโหเย่เคยโกหกคนเมื่อไรกันเจ้าคะ
ฮูหยินผู้เฒ่าเซี่ยนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยสีหน้าสับสน ใช่ หลานของนางไม่เคยโกหกใคร เขาพูดอย่างไรก็ย่อมเป็นอย่างนั้น
นางเคยพูดหรือว่า อาการของเฮ่าเอ๋อไม่ใช่ท้องเสียธรรมดา ตอนเช้านางตรวจเฮ่าเอ๋อแล้วก็พูดแบบนั้นเจ้าค่ะ นางบอกคล้ายกับว่าไม่ใช่อาการท้องเสีย เพียงแต่ในตอนนั้นพวกข้าไม่ยอมให้นาง
พูดมาถึงตรงนี้ ภรรยาของเจ้าเกอก็ก้มหน้า น้ำตาไหลลงมาปานสายฝนอีกครั้ง พร้อมกับยกมือขึ้นตบหน้าตัวเอง
เฮ่าเอ๋อ เป็นแม่เองที่ทำร้ายเจ้า เป็นแม่เอง
มือที่นางยกขึ้นมาตบหน้าตัวเอง สำหรับป้าสะใภ้ใหญ่ที่อยู่ด้านข้างกลับรู้สึกว่าลูกสะใภ้กำลังตบหน้าตนอยู่ ในตอนนั้นเป็นนางเองที่ไม่อนุญาตให้ฉีเย่มาตรวจดู
นางเป็นหมอเทวดาได้อย่างไรกัน คำพูดนั้นของนางเป็นแค่คำพูดพล่อยๆ แบบไม่ทันยั้งคิดก็แค่นั้น เป็นเจ้าเองที่คิดมากเกินไปแล้ว เจ้าเพียงเห็นว่าลูกชายป่วยร้ายแรงจึงต้องการหมอ อีกอย่าง โรคนี้แม้แต่หมออันเสี่ยวยังบอกว่ารักษาไม่ได้ แล้วนาง
ป้าสะใภ้ใหญ่เอ่ยด้วยสีหน้าสับสน ตัวนางเองก็คาดหวังว่าจะมีท่านหมอเทวดาสักคนที่สามารถช่วยชีวิตหลานชายได้ แต่คนผู้นั้นจะเป็นฮูหยินน้อยของจวนติ้งซีโห อดีตขอทานได้อย่างไรกัน ฮูหยินผู้เฒ่ากระแทกไม้เท้าลงกับพื้นอีกครั้ง สีหน้าเหมือนกับตัดสินใจบางอย่างได้แล้ว จากนั้นก็ตะโกนสั่งเสียงดังลั่น
เตรียมม้าไปตาม
ความจริงแล้วฉีเย่นอนไม่หลับตลอดทั้งคืน นางกับฉางอวิ๋นเฉิงยังคงอยู่ในห้องเดียวกันเหมือนเช่นเคย เพียงแต่ครั้งนี้ไม่มีการแย่งเตียงใหญ่หรือว่าเตียงเล็ก เพราะช่วงหลังที่นั่งบนรถม้ากระทั่งถึงห้องพัก ทั้งสองก็ไม่ได้พูดคุยกันสักประโยคเดียว
จะทำอย่างไรดี
ฉีเย่พลิกตัว ยกมือขยี้ผมที่ยุ่งอยู่แล้วให้ยุ่งเหยิงขึ้นไปอีก ดูเหมือนฉางอวิ๋นเฉิงไม่ได้มีทีท่าว่าจะหย่าอีกแล้ว เรื่องนี้สำหรับแม่นางฉีเย่แล้วอาจจะเป็นเรื่องน่ายินดี แต่ที่สำคัญก็คือ นางไม่ใช่แม่นางฉีเย่นะสิ ต้องเป็นสามีภรรยากับผู้ชายคนนี้ตลอดชีวิตจริงๆหรอ พอความคิดนี้แวบเข้ามาในหัว ฉีเย่ก็อดไม่ได้ที่จะพลิกตัวอีกครั้ง ความรู้สึกยากจะบรรยายอัดแน่นอยู่ในใจ ตลอดชีวิต ช่างยาวนานเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างสำหรับนางที่ต้องมาอยู่ในมิติที่ไม่คุ้นเคย ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ก็ไม่คุ้นชิน แถมในใจนางยังไม่อาจเข้าใจและไม่อาจยอมรับกฎระเบียบมากมายของที่นี่ได้ การเปลี่ยนแปลงอีกมากมาย ความไม่แน่นอนอีกมากมาย ต่างกับตอนที่อยู่ในมิติเดิมของนาง ทุกสิ่งอย่างที่นั่นรวมไปถึงสภาพแวดล้อมนางกลับเข้าใจได้ทั้งหมด แต่ว่า ความรักก็เหมือนกับคน ถึงไม่ป่วยก็ตายได้ไม่ใช่หรอ ไม่มีอะไรแน่นอน ถ้างั้นสำหรับที่นี่แล้ว ความรักสามารถอยู่ได้ยาวนานแค่ไหน หากจะมีความรักกับผู้ชายในยุคโบราณคนหนึ่ง มันคงเป็นเรื่องที่บ้าบิ่นมากใช่หรือไม่ แต่ว่าจะทำอย่างไรได้ หรือจะให้พูดกับเขาตรงๆเลยว่าตัวเองไม่ใช่แม่นางฉีเย่ ดังนั้นเจ้าปล่อยข้าไปเถอะ รนหาที่ตายมาก ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่อาหลูสักหน่อย คาดว่าหมัดทรงพลังของเขาแค่หมัดเดียวก็คงทำให้วิญญาณนางหลุดออกจากร่างได้เลย นางพลิกตัวอีกครั้ง คาดไม่ถึงว่าจะเห็นผ้าม่านถูกเปิดออก ฉางอวิ๋นเฉิงลุกขึ้นมานั่งแล้ว ฉีเย่ตกใจกรีดร้องเสียงดังลั่น ผุดลุกขึ้นนั่งพร้อมกับดึงผ้าห่มมาห่อตัว
ร้องโวยวายอะไร
ฉางอวิ๋นเฉิงนั่งขัดสมาธิร้องขึ้นมาเบาๆอย่างอารมณ์เสีย ฉีเย่ตบหน้าอกให้ใจสงบลง มองเขาอย่างระแวดระวัง ก่อนจะร้องถามเบาๆกลับไป เจ้าคิดจะทำอะไร ฉางอวิ๋นเฉิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเอ่ยถามขึ้นช้าๆ
เจ้าพูดมาดีกว่า ว่าเจ้าคิดอย่างไรกันแน่
ฉีเย่ถูกคำถามนี้ทำให้ตะลึงงันไปแล้ว นางย้อนถามกลับอย่างไม่เข้าใจ เจ้าหมายถึงอะไร ฉางอวิ๋นเฉิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง แล้วถามเสียงหนักแน่น
ข้าต้องทำอย่างไร เจ้าจึงจะสามารถอยู่ด้วยกันดีๆโดยไม่ก่อเรื่องวุ่นวายให้ข้า
ข้าก่อเรื่องวุ่นวายที่ไหนกัน ฉีเย่เถียง ก่อนจะเงยหน้ามองฉางอวิ๋นเฉิง ท้องฟ้าภายนอกห้องเริ่มสว่าง พอจะมองเห็นใบหน้าของเขาได้ท่ามกลางความสลัวราง ชายหนุ่มผู้นี้อยู่ในช่วงวัยหนุ่มที่สุด เริ่มต้นก็ปรักปรำข้าแล้ว นางพึมพำ ครุ่นคิดอย่างลังเลอยู่สักพัก ตัดสินใจว่าจะคบกันหรือว่าจะเอาใจเขามาใส่ใจเราดี หากจะว่าไป ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ยกทัพจับศึกอยู่ข้างนอกมา3 ปี ไม่ง่ายเลยที่จะได้กลับมาบ้าน แต่กลับไม่สามารถได้รับความสุขแบบสามีภรรยา คิดแล้วนางก็รู้สึกไม่สบายใจจริงๆ พวกเจ้า ต่างก็มีอนุกันหมดไม่ใช่หรือ ถ้างั้นก็ตามใจเจ้าเถอะ นางตัดสินใจเอ่ยขึ้นมา ฉางอวิ๋นเฉิงตะลึงงันไปครู่หนึ่ง ถึงจะเข้าใจว่านางหมายถึงอะไร ชายหนุ่มจึงทั้งโมโหทั้งขบขัน
สมองของเจ้าคิดแบบคนปกติหน่อยได้ไหม
เขาต่อว่าเสียงดัง สมองเจ้าน่ะสิ ไม่ปกติ ฉีเย่ทำหน้านิ่วคิ้วขมวด
ตอนที่ข้าพูด เจ้าไม่เถียงได้หรือไม่
ฉางอวิ๋นเฉิงกัดฟันกรอด มือสองข้างที่วางอยู่บนหัวเข่ากำเป็นหมัดแน่นจนได้ยินเสียงกระดูกลั่น ฉีเย่เบ้ปากใส่ พร้อมกับผายมือไปด้านข้าง ทำท่าเชื้อเชิญให้เขา ฉางอวิ๋นเฉิงถูกล้อจนหัวเราะออกมาแล้ว พอหยุดหัวเราะก็ถอนใจเฮือกใหญ่ ผู้หญิงน่ารังเกียจคนนี้ เขาจนปัญญากับนางจริงๆเลย ฉางอวิ๋นเฉิงมองหญิงสาวนิ่งด้วยสีหน้าอ่อนโยน
เย่เอ๋อ
ชายหนุ่มขานเรียกพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนเอ่ยต่อ
ข้า
จังหวะนั้นเองก็มีเสียงจ๊อกแจ๊กดังมาจากหน้าประตู ตามมาด้วยเสียงตะโกนดังลั่นเข้ามาในห้อง
เซียวโหเย ฮูหยินน้อย รีบช่วยชีวิตคนด้วยเถอะ
เสียงขอให้ช่วยชีวิตนี้ทำให้ทั้งสองตะลึงงันไปครู่หนึ่ง จากนั้นฉีเย่ก็รีบลงจากเตียง แล้วเดินเปิดประตู เกิดอะไรขึ้น นางถามเสียงเข้ม ยามนี้ด้านนอกได้จุดคบเพลิงไฟแล้ว มีแสงส่องสว่างราวกับเป็นเวลากลางวัน ฉางอวิ๋นเฉิงกลืนคำพูดลงไปในคอแล้วลงจากเตียง ก่อนจะเดินไปหยุดยืนเคียงข้างฉีเย่แล้วถามย้ำเสียงเรียบ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็จบกันไปแล้วนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ รบกวนช่วยนัดกดไลค์ กดติดตาม หรือส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ